ซออาซาซาซาก็โอดอกดกดกด สะกดสะกดสะกด สนุกสะกด
สวัสดี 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 สวัสดีเด็กๆทุกคนครับ วันนี้เราจะมา สนุก กับตัวซอสนุกกับตัวซอ ซอสนุก กับ ตัวซอ โซซาลาแมนเดอร์เห็นฝนซอซารีบเข้าซอซอยแวะซอซื้อซอซีอิ๊วซอซี่โครงไป ทำซอซุป อร่อยจัง โซซาลาแมนเดอร์เห็นฝนซอซารีบเข้าซอซอยแวะซอซื้อซอซีอิ๊วซอซี่โครงไป ทำซอซุป อร่อยจัง
ซาลาแมนเดอร์เห็นฝนซารีบเข้าซอย แวะซื้อซีอิ๊วซี่โครงไปทำซุปอร่อยจังซาลาแมนเดอร์เห็นฝนซารีบเข้าซอย แวะซื้อซีอิ๊วซี่โครงไปทำซุปอร่อยจัง
ซอสนุกจัง
สวัสดีค่ะเด็กๆ ได้เวลามาสนุกกับพี่เอมและ เสียงดนตรีมาร้องเพลงด้วยกันค่ะ วัน นี้พี่เอมมีสระ มาให้รู้จัก เด็กๆที่น่ารัก มาเพิ่มความคึกคักให้สระ ที่น่ารู้จัก สระ เอีย เราได้เจอกับพยัญชนะตัวซอกันไปแล้ว แล้วถ้าซอเจอกับสระ เอีย จะเกิดอะไรขึ้นนะ ซอเจอกับเอีย ซอเอียเซีย นอก็มาซอเอียนอ เซียน ซอเจอกับเอีย ซอเอียเซีย นอก็มาซอเอียนอ เซียน ซอเจอกับเอีย ซอเอียเซีย นอก็มาซอเอียนอ เซียน โอ้ยเซียน เซียน เด็กๆ คะ เรามาสังเกตกันดีกว่าค่ะ ว่ารอบตัวของเรามีสระ เอียอยู่ที่ไหนบ้าง สระเอีย อยู่ไหนนะ สระเอีย อยู่นี่ไง ตอเอีย เตีย เตียวอ เตียว เตียวไม่จัดตวา เตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว ขอก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามค่ะ
ค่ะก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามนะคะ
สระเอีย อยู่ไหนนะ สระเอีย อยู่นี่ไง มอเอีย เมีย เมียงอ เมียง เมียงไม่เอก เมี่ยง เมี่ยงคำ ขอเมี่ยงคำหนึ่งจานค่ะ
ได้ค่ะเมี่ยงคำหนึ่งจาน
สระเอีย อยู่ไหนนะ สระเอีย อยู่นี่ไง หอนอเอีย เหนีย เหนียวอ เหนียว ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว สระเอีย อยู่ไหนนะ สระเอีย อยู่นี่ไง รอเอีย เรีย เรียนอ เรียน ทุเรียน ทุเรียน เอาข้าวเหนียวทุเรียนหนึ่งที่ค่ะ
ได้ค่ะ
เข้าร้าน สั่งก๋วยเตี๋ยว สั่งเมี่ยงคำ สั่งข้าวเหนียว ทุเรียน ว้าว น่ากินทั้งหมดเลย สระเอียมีอยู่รอบตัว ลองมองหาดูนะคะ
ถ่ายสิภาพนี้อ่านว่าอะไร
ทุเรียน
ทายสิ ภาพนี้อ่านว่าอะไร
โป๊ยเซียน
ทายสิ ภาพนี้อ่านว่าอะไร
ซี่โครง สระเอีย สระเอีย
เราขอไข่อยู่คนเดียวเหงาใจ อยากจะมี เพื่อน ไม่ต้องห่วงและไม่ต้องกังวลใจ สระเอียจะเป็นเพื่อนให้ ขอเอียเขีย ขอเอียเขีย ขอและเอียเล่นด้วยกันไม่ทันไร วอแหวนก็มาด้วย ขอเอียวเขียว ขอเอียวเขียว ขอเอียวอวิ่งเล่นไปเจอ ยา เขียว ต้นไม้ เขียว กบ เขียว งู เขียว สีเขียวสวยจัง ซออะซะซะซะก็โอดอกดกดกด สะกดสะกดสะกด สนุกสะกด